สวัสดีค่ะ ลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ผอ.มีเรื่องเล่าคุณธรรมมาฝากพวกเรานะคะ เป็นเรื่องราวของบุคคลที่ ท่านหนึ่งนะคะ บุคคลสำคัญท่านหนึ่งที่มีบทบาทในการปกครองดูแลทุกสุขของชาวบ้านนะคะ เรามาพบกับท่านเลยนะคะ ท่านนี้นะคะเป็นขวัญใจของชาวจังหวัดเลยนะคะ ก็คือท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ปัจจุบันท่านปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีค่ะ คนที่เติบโตจากความยากลำบากย่อมเข้าใจเห็นใจในความทุกข์ยากของผู้อื่น นะคะ ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีในการ ปฏิบัติงานนะคะ ท่านเป็นคนจังหวัดเลยนะคะ ชาวเลยมักจะ เรียกท่านว่าพ่อบักตาวนะคะ ก็คือเป็นคำที่ท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ท่านได้ให้บุคคลใกล้ชิดหรือว่าบุคคลทั่วไปนะคะ ให้เรียกท่านแบบนี้นะคะ เป็นการแสดงถึงความเป็นกันเองนะคะ ความสนิทสนมที่ท่านชัยวัฒน์ท่านผู้ว่าท่านนี้ได้ให้กับ บุคคลทั่วๆไปนะคะ ท่านเป็นศิษย์วัด เป็น คนที่ มุ่งมั่นนะคะ บุคลิกเรียบง่ายนะคะ ท่านชอบเดินตลาด เป็นอะไรที่ต้องไปดูแลทุกสุขของชาวบ้านด้วยตัวท่านเองนะคะ เดิมพื้นเพท่านนะคะ ท่านเป็นคนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ ท่านอยู่ที่บ้านบุ่งคล้า ตำบลวังสะพุง ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะลูก พ่อบอกตาวนะคะ หรือในชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะคะ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2510 นะคะ ท่านจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านวังสะพุง จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนชุมชนวังสะพุงด้วยเช่นกันนะ แต่ท่านไม่ได้เรียนต่อในระดับมัธยม เนื่องจากฐานะทางบ้านท่านค่อนข้างยากจนนะคะ แต่ท่านไม่ท้อถอยไม่ท้อแท้นะคะ ท่านดิ้นรนขวนขวายไปสมัครสอบเทียบชั้นม.3 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ขณะเดียวกันท่านก็ไปศึกษาผู้ใหญ่ภาคค่ำ พร้อมกันนะคะ ได้วุฒิ2ใบพร้อมกัน ก็คือศึกษาผู้ใหญ่ภาคค่ำของกศน.และก็ ศึกษาผู้ใหญ่ที่โรงเรียนเลยพิทยาคม จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะคะ จากนั้นท่านก็ได้ไปเรียนต่อที่คณะรัฐศาสตร์บัณฑิตนะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านจบเกียรตินิยมอันดับ2นะคะ จากความมุ่งมั่นความตั้งใจของท่าน จากนั้นท่านได้เข้ารับราชการกรมการปกครองนะคะ จบหลักสูตรในอำเภอรุ่นที่ 49 แล้วก็จบหลักสูตรการบริหาร อื่นอีกมากมายเลยนะคะ ประวัติการทำงานของท่านนะคะท่าน อยู่ในพื้นที่ของจังหวัด ทางภาคอีสานในหลายจังหวัดเลยนะคะท่านเริ่มต้นกับตำแหน่งปลัดอำเภอที่จังหวัดหนองคายนะคะนอกจากหนองคายแล้วก็ยังมีหลายจังหวัดที่ท่านได้ไป ทำงานนะคะเช่นที่อุดรขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์ นะคะ นอกจากนั้นท่านยังไปรับราชการที่สุราษฎร์ธานีด้วยนะคะและก็ในหลายๆตำแหน่งที่ท่านได้ ปฏิบัติหน้าที่นะคะ ในส่วนตัวของท่านนะคะ ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานให้กับพวกเราให้กับข้าราชการให้กับลูกหลานชาวจังหวัดเลยนะด้วยท่านไม่เลือกปฏิบัตินะคะไม่ว่าจะเป็นระดับไหน ท่านให้บริการดูแลอย่างเท่าเทียมกัน ในความมุ่งมั่นในการทำงานนะคะถึงที่ทุกที่ที่ประสบภัยท่านเข้าไปด้วยตัวของท่านเองไปอยู่ไปเฝ้าไปนอนเฝ้าไปดูแลด้วยตัวท่านเองจริงๆ จากที่คนทั่วไปจะเห็นนะคะว่าสื่อมวลชนต่างๆนะคะได้มีการนำเรื่องของท่านเรื่องราวของท่าน มา ออกมาแสดงมา ทำให้ทุกคนทั่วไปได้เห็นว่า ท่านเป็นคนที่มีน้ำใจมีความเอื้ออาทรนะคะนอกจากงานใน หน้าที่นะ ในส่วนอื่นท่านก็ดูแลด้วยนะคะ นอกจากนั้นท่านยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนการดำรงชีวิตนะคะท่านเป็นข้าราชการแต่ท่านมีความเป็นอยู่ที่พอเพียงนะคะท่านแม้แต่ผักนะคะท่านปลูกทานเองท่านไม่ได้ทำอย่างเดียวนะท่านแนะนำข้าราชการแนะนำชาวบ้านแนะนำประชาชนที่ท่านดูแลด้วยนะคะ ผู้ว่าท่านนี้นะคะเป็นผู้ว่าใน อุดมคติของหลายๆคนนะคะที่เรียนรัฐศาสตร์ท่านมี ความ อ่อนน้อมในขณะเดียวกันท่านมีความเข้มแข็งแล้วก็ในส่วนของการให้เกียรติผู้อื่นการดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆท่านใส่ใจทำให้เป็นแบบอย่างทำให้เห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในตัวของผอ.เองนะคะก็ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนี้นะคะในการ ร่วมชมแสดงการแสดงออเคสตราของนักเรียนโรงเรียนเลยพิทยาคมนะคะท่านก็หลังจากที่ท่านออกกำลังกายเสร็จนะคะท่านก็จะมานั่งมาดูมาชมมาเดินทั่วงานเลยนะคะท่านก็จะนั่งชมกับพวกเราด้วยเป็นกันเองขณะที่ท่านชมท่านก็พูดคุยทักทายกับทุกคนอย่างเป็นกันเองนะคะ ท่านผู้ว่าท่านนี้นะคะท่านบอกว่าท่านไม่มีนิยามในการทำงานแต่ท่านมีหลักในการทำงานที่เราสามารถเอาเป็นแบบอย่างนั่นก็คือท่านบอกว่าร่างกายที่แข็งแรงจิตใจที่แจ่มใสเบิกบานสติปัญญาที่ ต้องเพิ่มพูนตลอดนะกำลังวังชาที่แข็งแรงจะทำให้ท่านพัฒนาบ้านเมืองได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ทีนี้มาดูหลักธรรมนะคะ ที่ท่านผู้ว่าท่านนี้ได้นำใช้ จริงๆแล้วมีเยอะแยะมากมายเลยลูก นะแต่ในที่นี้ผอ.ขอเสนอ ในหนึ่งหลักธรรมนะคะที่เป็นหลักธรรมที่นักปกครองทั่วไปได้ใช้กันก็คือหลักพรหมวิหาร4นะคะเป็นหลักธรรมประจำใจที่จะให้ปฏิบัติตนได้อย่างประเสริฐและบริสุทธิ์ในการที่จะเป็นแบบอย่างให้กับบุคคลอื่นด้วย ที่สำคัญยังเป็นการสร้างความสงบสุขของสังคมของคนที่อยู่ร่วมกัน นั่นก็คือพรหมวิหาร4นะคะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสี่อย่างนี้ท่านได้นำมาปรับใช้ตลอดเลยนะคะ ทีนี้ลูกหลานนักเรียนนะคะ หลังจากที่รับชม คลิปสั้นๆในผลงานของท่านนะคะ แนวปฏิบัติไหนสิ่งไหนที่ดีที่ผอ.ได้นำมาบอกเล่าให้กับพวกเราในวันนี้นะคะก็ขอให้ ลูกๆนักเรียนทุกคนได้นำไปปฏิบัติ เป็นแบบอย่าง ให้กับน้องๆตัวเล็กๆนะคะ ที่สำคัญก็คือ การปฏิบัติตนให้เป็น ลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูนะคะเป็นมิตรที่ดีของเพื่อนๆแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรกับทุกๆคนนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะผอ.ก็ ดีใจมากนะคะที่ได้ นำเสนอบุคคลท่านนี้นะคะซึ่งเป็นขวัญใจของคนที่ทำงานที่รับราชการหลายๆคนนะคะท่านเป็นแบบอย่างที่ดีและก็อยากให้นักเรียนลูกๆนักเรียนได้นำแบบอย่างนี้ไปปฏิบัติให้เกิดขึ้นให้สิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนเองนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ